สำายดีพ่อแม่พี่น้องฟ้องไปเมื่อสุดคนแรงเมื่อนี่กับพาคนนายอ้วนมาเลาะตลาดนัดตลาดนัดบ้านอะไรตลาดนัดใกล้ใกล้บ้านอะไรพี่นอ้องอเงนินดินหมูโอ้หมูสดๆพี่น้องขายยังไงนะขายเป็นจานจานละหกสิบบาทโอ้จานหกสิบบาทก็หลายอยู่ได้พี่น้อง วัวนางจาจา,จานเอาสองจานจัดไปน่อ าพี่น้องกุงห้อยประมึกสดๆเลยเนี่ยต้ ເອົາอมນີ້ຫຍັງຫວາຫມກະທຮ ภูมิกับเว้ยน้องบ้านตลาดนัดบ้านห้องของขายบุคคลหลายเนาะนั่นก็ทำตลาดนัดบ้านห้อง คลิปเข้ากับจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม,มเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ